วัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีที่ดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ มีสี่ราศีเนาะ ได้แก่ราศีมังกร กรกฎ มีน และธนูนะครับ เริ่มที่ราศีมังกรกันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีที่โชคดีมากๆนะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัส ได้ย้ายราศีไปนะครับ ทับจุดเกิดในรอบนี้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ ดีกว่าเดิมแน่ๆแหละ และมีโอกาสที่จะได้โชคถูกหวย มีโชคลาภด้านต่างๆนะครับ มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ในหน้าที่การงานด้วยนะครับ เพราะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ดีมากๆนะฮะ ขยับดีขึ้นแน่นอนนะครับ ทำอะไรดูดีไปหมดนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ราศีที่สองคือราศี ลัคนาราศีกรกฎนะครับ เด่นมากๆเรื่องความรักนะครับ มีโอกาสพบเนื้อคู่ และใครที่วางแผนนะครับ ที่จะแต่งงานเนาะ มีโอกาสสูงมากๆนะครับ ที่จะได้จัดงานแต่งงานภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ได้ลงเอยกันแน่นอนนะ และยังมีโอกาสนะครับ ในการลงทุนนะครับ เพราะได้ ได้ ได้เจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ มีหุ้นส่วนหรือมีคนชวนมาลงทุนนะครับ แล้วก็ได้ผลกำไรที่ดีพอสมควรเลยนะครับ มีโอกาสรวยขึ้นแหละ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนราศีที่สามนะครับ ลัคนาราศีมีนนะครับ เด่นมากๆเรื่องเสี่ยงโชคนะครับ หวยจะออกแล้วด้วย มีโอกาสถูกหวยเป็นว่าเล่นเลยนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ซื้อติดๆกันไว้เนาะ และได้มีโอกาสได้รับมรดกแถมมีโชค เรื่องงานด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเงินด้วย ถือว่าเฮงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวห้าย้ายไปอยู่ในภพลาภะเนาะ ทำให้มีโชคมีลาภแบบไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับชาวราศีมีนเนาะ โอเค มาถึงราศีสุดท้ายนะครับ คือลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวห้ายกเข้าเรือนการเงินนะครับ ทำให้สภาพคล่องนะครับ กลับขึ้นมาดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ จากเครียดๆกันไปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รอบนี้มาขยับดีขึ้นนะครับ เอ่อ ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น แถมมีโอกาส สร้างรายได้ได้หลายๆทางนะครับ เอ่อ ถ้า ถ้าแนะนำนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนาะ พยายามหารายได้ช่องทางหารายได้หลายๆทางนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับ โอเค แต่พี่หมอเตือนไว้นิดนึงนะ อย่าชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่าหลังวันที่ ห้า ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่พี่หมอเคยลงให้เนาะ ดาวเสาร์ย้ายราศีนะครับ ตามดาวพฤหัสมาเลยนะครับ อยู่ที่ราศีมังกรเช่นกันนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยจะดูยากขึ้นแล้วก็ช้าลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกาเนี่ย ที่ดาวห้าย้ายก่อนนะครับ จะทำอะไรรีบทำเลยนะครับ ก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้ามานะครับ การลงทุนใหญ่ๆ พี่หมอแนะนำให้ระวังด้วยนะครับ เพราะหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายมาแล้วเนี่ยทำให้ทุกอย่างช้าลงแล้วก็จะเกิดความกังวลใจแล้วก็มีความเครียดด้วยนะครับ ซึ่งส่งผลในระยะยาวมากๆเลยนะครับ อย่างที่พี่หมอลงไว้ในกลุ่มนะ โอเค ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราศีไหนนะครับ จะได้ได้รับโชคร้ายบ้างนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หมอจะแยกเป็น สาม อี พี ให้นะครับ ฝากฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ